หลากเรื่องหลายเล่าเกิดขึ้นมากมายนะครับ ตลอดระยะเวลา หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ภายใต้ชายคาบ้านหลังนี้นะครับ พี่น้องครับบ้านหลังงามๆหลังใหญ่ๆของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับ พี่น้องครับ หลายผู้หลายคนก็ว่าไปต่างๆนานานะครับ ทั้งที่ยังไม่รู้อะไรจริงอะไรไม่จริงนะครับ พี่น้องครับ เออ ซึ่งผมเชื่อว่านะครับฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะครับ พี่น้องกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี คนมักหมอลำสุผู้สุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับ ขอบพระคุณทุกๆการติดตามชมนะครับพี่น้อง มาเข้าประเด็นของเฮาครับบ่ายนี้นะครับพี่น้องครับมีแต่เรื่องดีๆมาเล่ามาบอกสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ สิ่งที่แม่หน่อยกำชับกับช่าง อยากให้เสร็จเร็วๆนะตอนนี้ไปถึงไหนแล้วบ้านหลังนี้นะครับ พี่น้องครับเป็นจังใดแน่แห่งไกลมือไกลเว้นบุญเข้ามาแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับพี่น้องครับ ผมได้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ ต้องขออนุญาตทางด้านช่องนาย Channel สร้างบ้านอุ๋งอิ๋งพี่น้องครับขออนุญาตนำคลิปของเพิ่นมาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี อีหลาได้ฟังได้เบิ่งไปนำกันอีกรอบนะครับ พี่น้องครับขออนุญาตนำมาแค่บางส่วนบางตอนเนาะพี่น้องเนาะเพื่ออัปเดตสถานการณ์ครับว่าบ้านหลังนี้นะครับ สิ่งที่แม่หน่อยกำชับนะกำชับนะว่ากำแพงบ้านอยากให้เสร็จเร็วๆนะครับณตอนนี้เท่าที่ผมได้ฟังได้ยินมาเสร็จไปเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้องครับเหลือแค่ นะครับสแตนเลสนะครับรอบบ้านตอนนี้กำลังเร่งอยู่นะครับเร่งผลิตอยู่พี่น้องครับอยู่ร้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะถ่ายยกมาตั้งเลยเพิ่นว่าจังซี่นะครับที่เหลือฉาบปูนเอียงรอบบ้านเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับตื่นเต้นแฮงพี่น้องอยากเห็นลายแล้วว่ามันสีงามซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวไปฟังจากปากนายช่างนำกันก่อนนะครับแล้วจะมาวิเคราะห์มาพูดมาคุยกันอีกรอบหนึ่งพี่น้องไปครับ
มานะครับ การเตรียมงานของทีมหลังบ้านเพิ่นก็นี่ครับ นี่พี่น้อง หน้าบ้าน บุญกฐินก็ใกล้เข้ามานะครับเพิ่นก็จัดเตรียมสถานที่ไว้แล้วต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อันนี้กำแพงก็นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องฉาบหยังก็เสร็จแล้วเหลือแค่งานสแตนเลสมาวางเท่านั้นนะพี่น้อง นะครับกับงานไฟนะครับสแตนเลสนะครับเพราะว่าสแตนเลสตอนนี้กำลังสั่งเฮ็ดประกอบนะครับ อืม เพิ่นเฮ็ดอยู่ทางร้านพี่น้องบ่ได้เอามาประกอบมาเฮ็ดอยู่พี้นะครับ เพิ่นเฮ็ดทางร้านแล้วก็สิขนมาเทื่อเดียวนะครับมาติดตั้งเทื่อเดียว นะครับ แม่หน่อยเพิ่นก็ได้เลือกลายนี่ครับรอลุ้นพี่น้องสิสวยงามส่ำใดก็ท่าเบิ่งนะครับ สิเป็นสแตนเลสหมดเลยนี่ครับ ส่วนกำแพงงานกำแพงนี่ครับ รอเบิ่งสิสวยงามส่ำใดนี่ครับ แม่หน่อยก็ สั่งนะครับสั่งด่วนนะครับ เรื่องกำแพงนะครับ
เป็นจังไดนะครับพี่น้องครับได้ฟังได้ยินจากช่างผู้ที่สร้างบ้านน้องมาแล้วนะครับ ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดตอนนี้นะครับ มีแค่สองช่องหลักๆที่ติดตามถ่ายบ้านน้องอุ๋งอิ๋งอัปเดตสถานการณ์ให้เฮาเบิงให้เฮาฟังก็มีช่องของพ่อช้าง กับช่องของช่างนายเนาะพี่น้องเนาะจังไดนะครับ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งผมเชื่อว่าให้กำลังใจสองช่องนี้อยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะเออขอบพระคุณเพิ่นมากๆนะครับที่ได้มาอัปเดตนะครับที่ได้เอา สิ่งดีๆแบบนี้นะครับมาให้เฮาได้เห็นได้เบิ่งได้ฟังไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ตื่นเต้นนะครับพี่น้องครับและผมก็เชื่อว่านะครับ ช่างชุดนี้ทำดีแน่นอนพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ช่างสุผู้สุคนนะครับแห่งไกลมือการมืองานเข้ามาแล้วนะครับหลังจากเสร็จงานแล้วอาจจะเห็นแม่หน่อยไปครับอีหลาอุ๋งอิ๋งก็ได้นะครับถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวเนาะพี่น้องเนาะอยากเห็นภาพนั้นเร็วๆนะครับแม่หน่อยเพิ่นก็สิได้ ไปทั่วกับลูกสาวไปเบิ่งไปแย่งกับลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะเออเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้ต่อไปนะครับพี่น้องครับคลิปนี้บ่มีอย่างไรมากมายไปกว่านี้นะครับฝากไว้ส่ำนี้ครับ